ดูสิ โอ้โห สายฟรีมากเลยนะคะทุกคน ฟรีอ่ะ มันฟรีตลอด สีผิว เอาสีแค่สีแบบนี้นะคะ สีผิวเนี่ย มีทั้งทรงผมผู้หญิง ทรงผมผู้ชาย ผู้ชายไหนดี อันไหนดี ไอตัวนี้ละ หน้าตา หน้าตาแบบนี้ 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 อ่า ผู้ชาย ผู้ชายขอให้หล่อๆหน่อยนะคะ อุ๊ย ที่คาดผมก็มีเหรอ นึกว่าไม่มีซะอีก เนี่ย กางเกง ใส่กางเกงอันไหนก็ได้ อย่าคิดมากนะ เป็นผู้ชายก็สามารถใส่เสื้ออย่างอื่นก็ได้ เนี่ยเห็นไหม เสื้อลายเนี่ย ไหนดี เสื้อดำหรือเสื้อแบบนี้อ่ะ เสื้อแบบนี้ก็แล้วกันครับ อยากผ่านมากเลยนะคะทุกคน ทำไมเพื่อนไปอยู่ตรงนั้นล่ะ ผู้สาว ไปไหนมาจ๊ะ เฮ้ อยากเป็นแฟนกับเธอจังเลย ไปค่ะเหมือนเดิม เนี่ย มันทำด่านก่อนนะ เอื้อ กระโดดไปเลยครับ มันก็ต้องเล่นใหม่นะ ฮัก เย้ นี่แน่ อึ๊บ วึกกับกระโดดลงอันนั้นเลย ไปไปไปครับไป โดดลงเลย เอื้อ ไอ้ยะ ลูกโป่งมันแบบมันลอยบึบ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  โดดลงตรงนี้ก็ได้ ดูดิ ปากโคตรน่ากลัวเลยอะ ไปเถอะไปเถอะ มันเหมือนปลาหมึกยักษ์เลยอะ ต้องอืม หนีจากควัน อึ๊บ หนีหนีหนี เราต้องหนีแล้วทุกคน ทำไมมันน่ากลัวจังกลัวขนาดนี้ฮะ นี่นะ ด่านต่อไปห้ามถูกมือ อ่าไอตัวตลกจับนะคะ อยากลองดูว่าเวลาตายมันจะเป็นยังไง แต่ ไม่ ไปครับไปไม่มีใครเล่นเลยอ่ะทุกคนดูดิ มีแต่เขาเล่นคนเดียวเลยอ่ะ บั๊กหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย อ้าว อ่า นู่นเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่น เออตกอีกอะ เออตอนนั้นยังเล่นได้อยู่เลยอ่ะ สงสัยเราไม่มี เทคนิคการกระโดดนะคะ ก็ต้องกระโดดใหม่อ่ะ ด่านนี้นะคะมันก็ ง่ายเหมือนอย่างที่คิดนะคะ ง่ายกว่าที่คิดอ่ะ แต่ถ้าเกิดตกมาแล้วนะ ตกมาจากหมอกอย่างที่เราพูดตอนนั้นนะคะ คือตาย ตายอย่างเดียว ไปครับไปแล้วแล้วเพื่อนไปไหนแล้วล่ะ โน่นเพื่อนไป เพื่อนไปโคตรเร็วเลย โอ้ เออเพื่อนไปหมดแล้วอ่ะเหลือให้เขาอยู่คนเดียว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เย้พี่กระโดดได้กระโดดได้ ต้องให้เท้าตรงร่องนะคะ ร่องไรร่องตูดแน่ ไปครับด่านต่อไปเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เออ เพื่อนฉันมาหาแกแล้ว เพื่อนไปนู่นแล้วอ่ะ เพื่อนไปแล้ว โธ่อะไรอ่ะไม่คิดที่จะให้เขาอยู่กับเราเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปนู่นแล้วอุ้ยดาวอุ้ยเหม็นตูดอย่างที่เคย ที่เคยเลย ทำไมอ้าว อุ้ยเมื่อกี้นี้ตกใจมากเลย เย้ผ่านแล้ว ยังไม่ผ่านเนาะ ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่ ที่นี่นะ อะไรอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โหตะปูแหลม อุ๊ย วิบัก คือโคตรยาก ถูกอยู่ดีแหละ เอือ หยุดอยู่เฮ็ดยัง เอือเย้ผ่านมาแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อน เออไม่ หุหุหุ หุโอ้ย เฮ้ย ด่านโคตรเอื้อ ด่านโคตรน่ากลัว เอื้อ จะทำไมเราหล่นมาตรงนั้น หูยากด่านเนี้ย ข้ามไปยังไงอ่ะ อย่านี่ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วเหลือลูกเต๋าวันเดียว เย้ ผ่านแล้ว ยังไม่ผ่านเนาะ ต้องขึ้นไปบนนี้ใช่ไหม เออ สะพานแม่งเออ สะพานโคตรน่ากลัว ที่มีคนบอกให้เขาเล่นเกม Roblox เขาก็เล่นแล้วนะคะนี่ ต้องแบบต้องขอขอบคุณคนที่สนับสนุนนะคะ โห อุ้ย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  เฮ้ย เนี่ย เอ้าตก อะไรอะ เริ่มใหม่หมดเลยเยซื่อบื้อเอ้ย ไม่น่าเลยเล่า ไปเลยครับไปเลยไปไปไปเลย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  ต้องเล่นโอเคโอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้วมันตื่นเต้นกับการที่อ้าอุ้ยอุ้ยติดติดติดอุ้ยเกือบไหมล่ะ เฮ้ยมันติดอ่ะ อ่า ได้แล้วได้แล้ว ก็ อู้ มีแต่ด่านน่ากลัวทั้งนั้นเลยอุ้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 ยตก ตอนแรกมันก็กระโดดได้นะ อุ้ยไม่ได้มันติดมันติด ไปครับสู้ต่อไปเอีย อืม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  เอ้าเนี่ยแกขึ้นสนิมแต่แกก็ยังจะมาลื่นอีกหรือ เออมันติดนะ เมื่อไรจะได้ผ่านโอ้เพื่อนมาพอดีแล้ว ยุบยุบยุบ อ้าว อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ ชึบ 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 เย่ผ่านแล้วเร็วๆเพื่อน เพื่อน เร็วๆสิมา โห เฮ้ยวิ่งทุกคน ผ่านแล้ว เย้ ผ่านแล้วผ่านแล้วเฮ้ยน้องเตี้ยจังเลยอ่ะ น่ารักอ่ะโอ๊ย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  อ้าไม่เป็นไรอ๋ออันนี้มันแบบให้ความเร็วอ่ะ เออ ไม่เอาได้ปะไม่เอา เย้ได้แล้วได้แล้ว เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องเอา เย้อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้ว ว้าว เอา เอาไหมเอาไหมเอาไหมค่ะเอาไหมเอาไหม เย้เย้อุ้ยมันเร็วจริงๆนะทุกคน ชึบ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยชึบ อ่ะชึบอุ้ยมันลื่นมากเลยอ่ะมันลื่นด้วยอ่ะ แล้วจะให้ไปไหนต่อเอียเอียอ้าว ติดเจ้าติดเป็นไส้ โอ้ย จะน่ะติดอีกอะไม่เล่นละ